มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามความวิตกกังวลใจของบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองที่บุตรหลานต้องเรียนออนไลน์เป็นระยะเวลายาวนานค่ะ หลายครอบครัวพ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะกังวลใจนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะคุณภาพการศึกษา เวลาเรียนออนไลน์กับเรียนในห้องเรียนเนี่ยคุณภาพการศึกษาจะทัดเทียมกันหรือไม่ การเรียนของเด็กๆพัฒนาการทางการศึกษาของเด็กๆพัฒนาการในการเรียนรู้จะด้อยลงไหมแล้วในขณะเดียวกันค่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครล่ะจะมาให้ความมั่นใจได้ว่าการศึกษาของเด็กไทยจะไม่ถอยหลังเข้าคลองรอยยิ้มของเด็กพ่อแม่ผู้ปกครองและคุณครูจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ไปติดตามพร้อมๆกันกับพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
การศึกษาไทยในวันนี้กำลังหาทางออกในยุคโควิด ที่ผู้ปกครองหลายคนต้องกุมขมับที่ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไง ไม่รู้ว่าบุตรหลานตนจะได้รับการศึกษาแบบครบถ้วนหรือไม่ ต้องร่วมกันถอดบทเรียนการจัดการเรียนรู้ให้เห็นผล พลิกโฉมคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาไทยให้มีศักยภาพในการแข่งขันระดับสากลและคาดหวังให้เกิดผลทันที
แค่ระยะสั้นน่ะเด็กอ่ะซึ่งไม่มีพื้นฐานเลยอะครับเพราะว่าเรียนแล้วเนี่ยไม่สามารถเรียนกับครูผู้สอนโดยตรงได้ก็เลยไม่มีพื้นฐานที่แน่นหนา ถ้าโตไปเนี่ยก็คิดว่า จะไปต่อไม่ได้ที่ดีที่ควรนะครับ
ในปัจจุบันการศึกษาไทยกำลังเร่งเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องและบทเรียนหน้าใหม่ของการศึกษาคือการศึกษาแบบ Active Learning ทางพว.ได้จุดประกายสถานศึกษาต่างๆรวมถึงขับเคลื่อนร่วมมือกันพัฒนาการศึกษาไทย
ผมเชื่อว่า ครู โรงเรียนทุกแห่ง ก็มุ่งมั่นที่อยากให้เด็กมีคุณภาพ เพียงแต่ให้มีเป้าหมายและทิศทางที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็มีการเทรนสร้างความเข้าใจ ช่วยกันโค้ชให้โรงเรียนเนี่ยขับเคลื่อนได้
ผู้เรียนจะมีบทบาทในการ มีส่วนร่วมด้วยเป็นอันมาก มีการปฏิบัติจริง มีการทำจริง จึงทำให้จดจำได้นาน แล้วก็ทำให้เข้าใจเรื่องได้เร็ว แม้เรียนไปเพียงเรื่องเดียวก็จะสามารถรู้จักเอาไป apply หรือประยุกต์กับเรื่องอื่นๆได้
เป็นความร่วมมือที่ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับพว.เดินหน้าโครงการความร่วมมือทางวิชาการนี้ เน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูง เชิงระบบ G-Pass 5 Steps ภายใต้หลักสูตร อิงมาตรฐานเพื่ออนาคตของการศึกษาไทยสืบไป และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ